สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังเข้ามาเพิ่ม สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ เดินทางกลับ ชัยภูมิกับสำนักงาน บ้านพักหมอลำขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์ครับวันนี้ไลฟ์สดผ่านเพจ คณะหมอลำขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์ครับพี่น้องหลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์สดหลายมือแล้ว ทักทายพี่น้องย่ำคำย่ำแรงสุขุสุขวนครับผมสวัสดีนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับหลังจากที่มาเซ็นสัญญางานอยู่ที่ วัด เขาพระงามนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับพี่น้อง ออกบ้านมามือเช้ากะ ตั้งแต่สิบโมงนะครับมาฮอดพี่ก็เกือบบ่ายบ่ายสอง นะครับระยะทางสองร้อยกิโลเดินทางมาวัดกรรมท่านทางคณะกรรมการทั้งพระอาจารย์พระครูเพิ่น ได้ประชุม หาเรื่องงานครับงานบุญใหญ่บุญประจำปีของทาง วัดของเพิ่นนะครับงานใหญ่ครับพี่น้อง งานใหญ่มี มหรสพตกลงกันได้สองคณะหนึ่งเพชรเมืองชัย นะครับมื้อนี้ก็มาพอกับหัวหน้าหนึ่งเพชรเมืองชัย นะครับอยู่ที่วัด ตกลงแล้วเป็นขวัญใจแฟนวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาครับพี่น้องสวัสดีเมติกนะครับสวัสดี เมจีนะครับสวัสดีพี่เพนสวัสดีพี่กุ้งนะครับสวัสดีแฟนคลับทุกคนสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผม สำบายดีโอ้ยุ่งคือกินรถเท่าไหร่เดี๋ยววะ ยุ่งเข่าตอนไหน สวัสดีเมปุ้นครับดีใจด้วยครับ สวัสดีบักเบน อาร์ตซื้อเฟซไหม พี่น้องเขามาแล้วฝากแชร์นะครับ สวัสดีแม่อำนวยนะเดินทางปลอดภัยขอบคุณหลายๆครับตอนหลังเดินทางกลับครับแม่ พระอาจารย์เพิ่นฝากประชาสัมพันธ์นะครับบอกญาติโยมบอกแฟนครับแฟนเพลงของแฟนหมอลำขวัญใจแฟนพี่น้องแฟนคลับทางลพบุรีนะครับวันที่ ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ หกเจ็ดนะครับพอกับขวัญใจแฟนแม่จักรพันธ์เต็มวงครับพี่น้อง และที่สำคัญวัดนี้เพิ่นเบิงฟรีว่าซั่น เพิ่นเบิงฟรีนะครับพี่น้องฉะนั้นแล้วพี่น้องใน เขตของจังหวัดลพบุรีนะครับพอกันกับหมอลำขวัญใจแฟนเด้อครับวันที่ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเด้เนาะวงอีกหนึ่งเพชรเมืองชัยครับ ใช่ไหม สวัสดีแม่กุหลาบนะครับสวัสดี คุณจันยาสวัสดีแฟนคลับทุกคนครับผม สวัสดีนะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ ว่างงานหลายมือนะครับแม่นกับตะเวน หาเส้นสัญญาทั่วราชอาณาจักรนะครับ มีบุญมีงานอยู่ใสฝากเนี่ยด้วยครับพี่น้องขวัญใจแฟน คิดถึงหัวหน้าจ้าค่ะคิดฮอดกับมายุ่นกันที่เก่าตัวเนาะ ใช่ขวัญทิพย์ไหมนี่ เมียนบอเมียนขวัญทิพย์บอ กับโอ้ยพี่แบก ไม่ได้แวะเลย กลับแล้วเพราะว่า ออกจากวัดมากกับคำกับสี่โมงแรง บัตรที่นี่อ่าพี่หนึ่งเพชรเมืองชัยหัวหน้าหนึ่งเพชรเมืองชัยน่ะ อันก็เลยคุยงานกันก็เลยออกมาทั้งหิวเข่าทั้งไปเลยเว้ย ก็เลยบ่ได้ไปรบกวนพี่แบก ขอบพระคุณกับการต้อนรับนะครับพี่แบกบอกว่าให้ไปเล่นบ้านว่าสันว่ามันอยู่ไกลกันห่างจากโลเหรอ บัดนี้แม่ติ๊กนะครับ ให้หนูลดน้ำหนักก่อนเด้อป้าด ขอให้หนู ลดได้ ตาม ที่หนูต้องการ ลดได้แล้วมาบอกสูตรเด้อ สวัสดีพี่กุ้งนะครับสวัสดีแม่นงเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณหลายๆครับพี่แบ๊ก ขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวมือรุ่นมีโอกาสจะมารบกวน สวัสดีแม่โอ๊ต ตลกชื่อดังขวัญใจแฟน โอ้แอดมินเพิ่นบอก ซื้อบัตร อ๋อขออนุญาตพี่น้องปักลิงขายบัตรจักหน่อยก่อน <laughs> งานวันที่เก้านี่นะครับประชาสัมพันธ์บอกข่าวเราแจ้งนะพี่น้องเด้อ พี่น้องชาว สารคามพี่น้องนาเชือกนะครับ พ้อกัน อยู่ที่โรงเรียนบ้านโนนกอก นะครับวันที่เก้าสิฮอดนี่มีกลุ่มปิดน้ำครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่บ่ได้มา ก็อย่าลืมเหมากลุ่มปิดซอยนะครับ บัตรหนึ่งร้อยบาท เดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับพี่น้อง จากงานนอกมือนี้สน มือนี้งานหนึ่ง แต่ว่ารอรุ่นมือแรงอีกทั้งหนองคายเพิ่นโทรมาเรื่องงานเทศกาลงานลอยกระทง มาเล่นทางมินบุรีเนี่ยเด้อสันโอ้ยว่อนผู้จัดเด้อครับผู้จัด ฝากขวัญใจแฟนแฟนไปทางมินบุรีหรือว่าทางกรุงเทพอีกแน่ แม่คอยในกลุ่มแล้วขอบคุณครับพี่น้องอย่าลืม เหมาบัตรซอยกันเด้อครับผมเหมาบัตรซอยกันนะครับกลุ่มปิด วันที่เก้านี่ สีฮอดนี่นะครับขวัญใจแฟน เต็มวงครับเต็มรูปแบบ เข้ากลุ่มแล้วจ้าขอบคุณครับอีแม่เดินทางปลอดภัยสันติกรุงว่าปังปังค่ะขอบคุณครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องทุกคนเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ ช่วงนี้ว่างงานยาวนะครับพี่น้องว่างงานหลายมือ ก็ว่างๆแม่นกะสิตะเวนเซ็นสัญญา หรือว่าพี่น้องนะครับมีบุญมีงานอยู่ไสเอื้อนหาได้เด้อครับ เอื้อนหาได้แม่นจักรพันธ์ พร้อมช่วยงานอย่างเต็มใจ พร้อมเอาวงไปซอยเรื่องราคาคุยกันได้ครับพี่น้อง เริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้ว สู่ต่อไปเฮาทีมงานแมนครับช่วงนี้ก็คือ ก็ดีใจอยู่ครับมื้อวานนี้ประมาณ เจ็ดแปด เจ้าได้โทรเข้ามาถามราคาแล้วก็มีบางงานที่ได้ ครับก็คือตอนนี้ไผนัดเซ็นสัญญาก่อนนะครับก็เป็นก็ถือว่าได้มือดีเนาะ นะครับก็ถือว่าได้มือดีแต่แม่นกะ การเซ็นสัญญานี่ก็สิมีสองรูปแบบหนึ่งก็บ่ออนไลน์สองก็ไปนัดพ้อกันนะครับพี่น้อง มื้อนี้จะเป็นนัดเซ็นสัญญาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ งาน เหมือนฉลองโบสถ์บ่ บ่ได้เบิ่งสองไลฟ์วันที่เก้าจะซื้อโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับพี่น้องบ่ได้ไปก็ซื้อไลฟ์สดเด้อครับฝากเด้อครับผม สวัสดีแฟนกับแฟนเพลงทุกๆคนนะครับ ฝากขวัญใจแฟน อีกวงหนึ่ง มื้ออื่นเซ็นสัญญาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดหนึ่งงานแล้วก็งานที่สองอยู่ที่ บ้านหนองบ้านหนองดินดำอำเภอ โนนคูน บ้านหนองดินดำตำบลบกอำเภอโนนคูนจังหวัด ศรีสะเกษ นะครับ งานหน่อยงานใหญ่คุยกันได้ครับพี่น้อง มื้อแลงนี่รอข่าวดีจากหนองคาย ฝากคณะกรรมการในเด้อครับคันเบิ่งอยู่ก็ได้ฝากโหวตเอาขวัญใจแฟนแน่ นะครับ เทศกาลปีหกแปด ปีหน้าหกเจ็ดเด้เนาะ หกเจ็ดนี่เต็มแต่ว่าหกแปดนี่ยังว่างยังรอ สายท่านคณะเจ้าภาพนะครับจากหลายๆสถานที่ ที่กำลังมองหาหมอลำอยู่ นะครับ พร้อมที่จะเดินทางไปเซ็นสัญญาหอดหมองหอดบอลคุยราคากันสวัสดีแอดมินอาร์ต นะครับ สวัสดีแอดมินอาร์ต สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ ขอให้รับข่าวดีครับ โทรเข้ามาถามมาคุยราคากันได้ครับพี่น้องมาคุยกันได้ ถามเบิ่งมาคุยกันได้ครับ ส่วนผลงาน อ่าของขวัญใจแฟนปีสาม ทีมงานเบื้องหลัง ทีม ไลฟ์สดทีมแอดมินทีมวิดีโอตัดคลิปตัดภาพกะเอาลงให้พี่น้องเห็นเรื่อยๆนะครับตามที่แจ้งหน้าเพจ คณะหมอลำขวัญใจแฟนนะครับว่าขวัญใจแฟนปีนี้มาฟอร์มวง ใหญ่กว่าปีหนึ่งปีสองนะครับฉะนั้นแล้ว อย่าฝ่าตื่นเรื่องราคาเด้อพี่น้องเด้อมาคุยงานกันนะครับ ขอให้มีงานดีๆสาธุ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีน้องเมย์นางเอกน้อยขวัญใจแฟนสวัสดีเมย์เจี๊ยบครับโอ้อยากไปทางระยองอีกเด้ ฝากผู้จัดทางระยองเด้อครับอยากไปทางคุณ สวัสดีพี่น้องทั้งเจ็ดสิบคนนะครับยำแรงยำง่ายยำคำ สู้ๆพี่ขอบคุณครับ ตอนนี้ กำลังเดินทางกลับนะครับกับสำนักงานบ้านพักขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์ นะครับ ฝากงานวันที่เก้าสิฮอดนี่พี่น้องวันที่เก้าสิฮอดนี่อยู่โรงเรียนบ้านโนนกอก อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง พบพ่อกับหมอลำขวัญใจแฟนเต็มรูปแบบนะครับวันที่เก้าสิฮอดนี่ แม่ล้วนสวัสดีครับสวัสดีน้ำผึ้ง ขออวยพรให้มีงานเจ้าภาพหลายๆครับ เชียร์ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ แฟนคลับแม่นจักรพันธ์แฟนคลับหมอลำขวัญใจแฟนพี่น้องที่เขามาเบิ่งไลฟ์สด ฝากขวัญใจแฟนอีกจากวงหนึ่งเนี่ยนะครับ งานหน่อยงานใหญ่ไปเมด มื้อนี้ทางปลาเขียวกับไปเสร็จหนึ่ง ปลาเขียวกับน้องแดนเซอร์กับทีมงานพากันไปติดป้ายวันที่เก้า อยู่นาเชือก พุ่งหนาสู้ โนนคูน เหมือนวันที่สิบเก้า สิบเก้าสิฮอดนี่อยู่อำเภอเมืองโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษว่าสิไปปิดวิก ตอนนี้ป้าเขียวก็กำลังเดินสายหางานซอยคือกันนะครับ เดินทางปลอดภัยจ้าครับสวัสดีครับสวัสดี แม่ราตรีเมืองขวัญใจแฟนแล้ว ติดเลยสื่อผัดว่าเปลี่ยนก็ซื้อเปลี่ยนผ้า ขอบพระคุณหลายๆนะครับใกล้บ้านเลยกลับบ้านสะบ้อสารคามมามามาครับ ป้าเขียวเมืองยโสน่ารักแมนป้าเขียวกะ แลนหางานถาน้องทั้งพุ่น เหมือนได้วันที่สามสิบมีนาอีก อยู่ที่ขอนแก่น ป้าเขียวกำลังเรียนไปทั้งพุ่น แม่สู่สวัสดีครับสวัสดี น้องบีวิลาพาด น้องบีวิลา ว่าที่นางเอกน้อยขวัญใจแฟนอีกคนหนึ่ง <laughs> ยังไม่ได้โทรหาหนูเลยหลังจากที่ไปคุยกับ อาจารย์ เปียก ขอให้ได้งานหลายๆปังๆครับผม อยากร่วมกลุ่มกันไปลพบุรีจากมาแม่ พระอาจารย์เพิ่นฝากประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องว่า วันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ เป็นวันดีวันเสาร์ แล้วก็ชมฟรี สอดแจ้งครับพี่น้อง เห็นบอสบอกว่าเดือนมีนาหกคิวสู้ๆครับ ก็เข้ามาเรื่อยๆงานเข้ามาเรื่อยๆครับ ขอให้ได้งานหลายๆลูกครับดีใจนะเด้อได้งานมาเรื่อยๆครับผม บ่ว่าสิเป็นงานปีนี้งานปีหน้าครับพี่น้อง เขามาคุยกันเด้อครับเขามาคุยกันโทรเขามาถาม ราคา จะฝ่าว่าลูกหลานแพงนะครับ เพราะว่าฟอร์มปีนี้ มาฟอร์มไงให้ พี่น้อง ให้มันสมหน้าสมตากับคณะเจ้าภาพนะขอบคุณค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ รับสมัครไหมครับสันมานะ ถ้าเขาในเพจเด้อครับถ้าเขาในเพจ หางานช่วยจารุครับ ขอบคุณอีเมลพรนะครับทางร้อยเอ็ดเด้อ มาจาก เอฟ ซี ใจเกินร้อย เอ บี โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อครับ ฝาก เอฟ ซี หมอลำใจเกินร้อยพี่บอยศิริชัยน้องแอนอรดี ครับฝากกดแชร์กดไลค์บอกต่อๆกันเด้อเบิ่ง บอกบอกบอกบอสบอย ซ้อแอนเบิ่งขวัญใจแฟนซอยดันให้ยางได้คือวงของใจเกินร้อยนี่เด้อ ตอนนี้ก็ ประคับประคองทีมงานครับพี่น้องหลังจากที่แม่นจักรพันธ์ สู่วิกฤต กับโควิดมาปีหนึ่งปีสองประคองวงมานะครับเป็นปีที่สามนี่ อยากให้พี่น้องเปิดใจ รับเอาขวัญใจแฟนอีกสักวงหนึ่งนะครับ เบื้องเตระเบียบตามขวัญใจแฟนนะครับโอ้ยขอบพระคุณหลายๆครับขอบพระคุณหลายๆ สวัสดีพระเอกโอ๊ตพงษ์พัฒน์ เจ้าหางานทั้งคุณซอยอีกไข่อีกเด้อ มื้อนี้ส่งตัวแทนพระเขียวไปแล้วทั้งคุณ มื้ออื่นมีเส้นสัญญาอีกสองงาน อยู่ที่ร้อยเอ็ดอำเภอเมืองนะครับวันที่สิบ เมษายน สิบเมษายนอยู่ที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ด แล้วก็เท่าไรกะ บ้านหนองดินดำ ตำบลบกอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษอีกงานหนึ่ง นะครับ ซอยสนับสนุนคนใจแฟนครับเดินทางปลอดภัยนะครับหัวหน้าครับผมขอบพระคุณหลายๆครับ ตอนนี้กำลังเดินทาง ขอบคุณโชเฟอร์วันนี้สุดหล่อ เหมือนเดิมครับไปใส่มาใส่ก็ ที่หนึ่งครับนี่ สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องทุกคน ยุ่งยังไม่หลายเดี๋ยว ตื่นไฟบ่เปิดไฟกันจังไหนยังยุ่งทั้งแตก ปะ หลายลีดิ เออมันเข้าตอนไหน มันหลบอยู่บ่ตอนยังเว้นเนี่ย แม่ติดตามตลอด จากแม่แม่ใจเกินร้อยโอ้ยขอบพระคุณหลายๆครับ ขอบคุณแม่แม่ทั้งหมอลำใจเกินร้อย หัวหน้าบอยศิริชัย ว่าสิเป็นทั้งนกพงศกรทั้ง ซ่านเล่า ดีใจจังเบ้อเห็นงานหลายครับ ปีหน้าเว้ากับ หน้าไว้แล้วบุญกฐินโอ้ยขอบคุณครับพี่ประทวน รอนะครับ แม่หมีเตรียมกับข้าวรอแม่เขียวลูกครับ ขอบคุณอีแม่หมี นะครับ ทางศรีสะเกษเด้อนะครับขอบคุณ หลายๆของฝากของตอนทั้งแม่พรแม่แม่ทุกคนนะครับที่เตรียมของฝาก ตอนแม่เขียวกลับคืนมาให้น้องๆทับขวัญใจแฟนนะครับทั้งอยู่บ้านพัก มาลพบุรีแล้วครับ เนาะซอยการสนุกบ้านหลังใหญ่บอยแอน เอฟ ซี ของ บ้านหลังใหญ่ ฝากเด้อครับผมฝาก เอฟ ซี ทุกๆกลุ่ม จาก เอฟ ซี หัวหน้าบอยศิริไซ เปิดประตูไว้ ลูกอยู่ บอนะครับมันหลีอยู่น้ำมุมมืด เปิดไฟขึ้นยังแตกสั่วออกมาบัดนี้ มื้อนี้อีแม่นกน้อยอุไรพรนะครับก็โทรมาบอกว่างานวันที่ สิบเอ็ด ท่านว่าบ่ แม่บอกว่าจะไปคุย แม่บอกว่าจะเอา ขอขวัญใจแฟน แต่ว่าแม่จะมาขืนน้ำสนะ ขอบคุณหมอลำเสียงอีสานคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะครับ พี่น้องฮักวง ใหญ่ๆแล้วก็อย่าลืมขวัญใจแฟนครับพี่น้อง ฝากแทรกอีกจักวงหนึ่งในเด้อครับพี่น้อง ผลงานติดตามได้นะครับที่เพจคณะหมอลำขวัญใจแฟนที่เมนไลฟ์สดอยู่ตอนนี้แหละ นะครับทางแอดมินทาง แอดมินโซเชียลเนาะเขา พวกตัดคลิปวิดีโอนะครับก็กำลังเอาหาคลิปหายังมาลง สวัสดีน้องมิน น้องมินตรา เธออยู่ไหน ยี่สิบเก้าเออ มีน้องกระแตบ่ครับ ยี่สิบเก้ามีโชว์น้องกระแตบ่ครับ น้องกระแตนั่น เอ่อ ยัง ยังบ่ทันมีโชว์แต่ว่าให้น้องขึ้น เอ่อ เวท ขึ้นอาจจะขึ้นร้องก็ติดตามครับก็ติดตามเพราะว่า น้องยังอ่อนประสบการณ์ต้องฝึกอีกหลายอย่างนะครับที่ ถามกันเข้ามาเนาะเรื่องของน้องกระแตแล้วว่าเป็นอย่างจังหวัดท่านเฮ็ดโชว์เพราะว่า น้องยังอ่อนประสบการณ์แห้งนะครับแต่ว่าไม่ได้ปิดกั้นนะครับ คือให้ออก ให้ออกกับพี่ ยังน้ำ นางเอกก่อนก็เพราะว่าให้น้องเทศเรื่องการฟ้อนการเบิ่งสังวาสตอนนี้ก็กำลังหัดเรื่อง แต่งหน้าแต่งตาเฮ็ดผมกำลังเริ่มเฮ็ดเป็นแล้วนะครับล่าสุดเก่าออกโชว์เอ่อนำ น่าจะได้ขึ้น นะครับน่าจะได้ขึ้นอยู่ สิบเอ็ดแม่นกมางานงิ้วราดยาวค่ะ ท่านว่าบ่ครับ สิบเอ็ดเดือนใดวะแม่ว่า มันเหมือนจำบ่ได้รู้แต่ว่าแม่ว่าสิบเอ็ดนี่แหละครับแม่ว่าจะ คือแม่เรียนมางานมันอาจจะเป็นธันวาอาจจะเป็นมกราบ่มันก็จำบ่ได้ น่าจะเป็นธันวาหรือเปล่า มกราหรือเปล่า น้องไร้เลียงสาแต่ฮักกระแตน้อย <laughs> ต้องฝึกอีกหลายนะครับฝึกอีกหลาย ฝึกให้ขึ้นรุ่นพี่ก่อนดีแล้วลูกครับ แต่เสียงน้องกระแตคือสาวแต้วมากเลยแมน น้องกระแตเสียงดีครับเสียงดีมากแต่ว่า น้องยังไม่เก่งในส่วนของ การออกหน้าเวทียังเตือนอยู่ น้องยังสั่นอยู่นะครับ อ่านแชร์ไม่ได้ครับ งานขาดธันวา ผมก็จำว่าได้ผมก็เลยบ่กล้าลั่นเนาะว่า แต่ว่าแม่โทรมาเมื่อวานนี้ก็โทรมื้อนี้ก็โทร แม่นกน้อยอุไรพร นะครับขอบคุณที่แม่เด้อนะครับที่ซอย โยนงานมาให้ขวัญใจแฟนรอฟังข่าวดีนะครับ แล้วก็มื้อแลงนี้รอฟังข่าวดีกับพี่น้อง ทางหนองคายนะครับคณะกรรมการเพิ่นกำลังประชุมกันอยู่ว่า วันลอยกระทงปีหน้างานลอยกระทงปีหน้านะครับ สวัสดีครับพี่แมนสวัสดีครับ สวัสดีพี่แก้วสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ นะครับบอกข่าวเราแจ้งพี่น้องว่า เก่าท่านมาสีฮอนนี่ หมอลำขวัญใจแฟนไปเล่นที่โรงเรียน โนนกอก อำเภอนาเชือกจังหวัด มหาสารคามเด้อกับพี่น้องเด้อวันที่เก้าสิฮอดนี่ส่วนพี่น้องที่บ่ได้ไป เฮามีกลุ่มปิด นะครับกลุ่มปิด ไลฟ์สด บัตรหนึ่งร้อยบาทให้พี่น้องซอยกันเหมาในเด้อครับ แชร์ออกไปพี่น้องแชร์ออกไปนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกคน เมื่อวานนี่ก็ ถือว่าเป็นเรื่องดีอยู่ หลายเจ้าโทรกันเข้ามา ประมาณเจ็ดแปดเจ้า คณะเจ้าภาพ แม่นกบ่เคยทิ้งลูกแม่นกปีกเล็ก ไปไหนครับหัวหน้าแมน มาแต่เซ็นสัญญาครับมาแต่เซ็นสัญญาที่ ลพบุรีวัดเขาพระงาม วัดเพิ่นกะโอ้สะอาดสะอ้านกว้างขวางบรรยากาศดีครับพี่น้อง เพิ่นฝากบอกประชาสัมพันธ์ นะครับวันที่ยี่สิบห้า กุมภางานฟรีนะพี่น้องเด้องานฟรี มากินเป็ดย่างเด้อจิบจิบฮะ แอดมินไดเนาะนี่ตอบแน่นอน สวัสดีพี่แก้วนะครับสวัสดีพี่น้องทุกคน สวัสดีครับสวัสดีนะครับ พี่น้องนะครับเหมาบัตรซอยกันเด้อครับผม ขอคนละหนึ่งแชร์ พี่น้องขอมาแล้วฝากแชร์นะครับฝากติดตามเพจด้วย คิวงานเสียงอีสานเดือนนี้เพิ่นเต็มแล้วน่าจะเป็นเดือน เดือนหน้าบ่ แม่นกเพิ่นโทรมา จังได๋ก็ฝากติดตามนะครับ สวัสดีน้องเท่ น้องเท่กับเล่าอย่าลืมของฝากนะ วีวีวาว่าสวัสดีครับ ปังปังจะลูกครับ ตอนนี้งานเดือน มกรา ยังว่าง มกรากุมภา ว่างหลายมืออยู่ด้วยครับผม พี่น้องสามารถ ทักเขามาถามมือถามราคาได้นะครับ เฟซแม่มันแชทบ่ได้ มันแชร์บ่ได้อ๋อ บ่เป็นหยังครับเนี่ย แชร์ออกไปหลายๆเนี่ยครับ ที่ไร ฮาลาคนก็แชร์บ่เป็นนี่นี่ที่ บ่แชร์ซื่อๆครับพี่น้องอย่าลืมเหมาบัตรนำเด้อครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับที่ชัยภูมิ หลังจากที่เซ็นสัญญา มากับมาประชุมนำเพิ่น งานใหญ่ครับพี่น้องงานใหญ่ ใหญ่แฮงเพิ่นก็มีการประชุม ทั้งคณะกรรมการทับทับพระอาจารย์ เป็นงานใหญ่เลยล่ะพระอาจารย์มันก็เลยฝากประชาสัมพันธ์ว่า งานวันที่ นี่ล่ะงานของพระอาจารย์เริ่มตั้งแต่วันที่เท่าใดวะมีหมอลำสองคณะมีหนึ่งเพชรเมืองไส้ แล้วก็ขวัญใจแฟนวันที่ยี่สิบห้า นะครับพี่น้องทั้งลพบุรีงาน ฝากทั้งนี้น้ำเด้อครับพี่น้องทั้งลพบุรีถ้าเกิดเบิ่งอยู่ก็ได้นะครับ แชร์ไปสามกลุ่มแล้วขอบคุณครับแม่ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับขอบคุณพี่น้อง ต้องไปสุขุสุขคนนะครับผม เอาเป็นว่า งั้นขอ พักไลเพียงสมีก่อนนะครับพี่น้องขอพักไลไปเพียงสมีก่อนเนาะ ขอบพระคุณมากๆที่เข้ามาดูนะครับอย่าลืมหมอลำขวัญใจแฟนนะพี่น้องเด้อซอยแชร์ซอยกันและที่สำคัญอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับวันที่เก้าเสียงวันนี้คลิกลิงก์ตรงนี้ นะครับขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สิลงไลแล้วที่บัดนี้ครับพี่น้อง สมมาพระควรแล้วขอบพระคุณหลายๆครับ มีงานอยู่ใส่แนะนำได้เด้อครับผมบ๊ายบาย